ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนอนเพิ่มคลิปนี้มาดูหลักหน่วยเก่าเรานั่นเพื่อนนะหลักหน่วยบนเก่าเรา ให้ดูสูตรเดียวนั่นเพื่อนนะดูสูตรเดียว ว่างวดที่ผ่านมาหลักหน่วยของเราก็เข้าอยู่ หลักหน่วยของเราเข้า ไปจับแต้มจับอะไรผมก็ว่าสูตรเดียวก็น่าจะพอแล้วเพื่อนไม่ต้องไปถ่ายหลายสูตร เลขก็ไม่กี่ตัว ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ลมพัดเพื่อนลมพัด ขากล้องก็เป็น ไม่ใหญ่เท่าไหร่มันก็ขยม ดูสูตรเดียว ลมพัด อยู่สูตรเดียวดูตัวแรกมาเพราะว่าผมมันมีดับอีกตัวหนึ่งให้เพื่อนดู ลมแรงวันนี้พายุจะเข้านั้นเพื่อนนะ อาจจะมีลม ข่าวว่าอย่างนั้น ได้เดี๋ยวลมจะพัดขากล้องลมก่อน นี่ตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่วันครูมานั้นเพื่อนนะ ตั้งแต่วันครูมาสูตรนี้ สูตรเก่าที่ผมถ่ายเพื่อนงวดที่ผ่านมาผมก็ถ่ายสูตรเดียว หลักหน่วย ก็ ถือว่าหลักหน่วยเราเข้านั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา หลักหน่วยสูตรเดียวเข้า จะถ่ายได้หรือเปล่าเดี๋ยวยก อันนี้ออกก่อนยกอันนี้มาฝั่งนี้มาซ้อนกันเยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน เคลียร์พื้นที่ข้างหน้าก่อน ลมก็พัด เพื่อนเดี๋ยวผมอธิบายนะ หลักหน่วยเข้าหลักร้อยด้วยอันนี้ก็ได้หลักร้อยอีก ตัวสีแดงนี่ ตัวสีแดงนี่ ยาวมายังไม่เคยผิดนั่นเพื่อนนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ตัวสีแดงนี่ ตัวสีแดงนี่ไม่มาตัวนี้ตัวสีแดงนี่ไม่มาตัวนี้ตัวสีแดงนี่ไม่มา ตัวนี้ ตัวสีแดงไม่มาตัวนี้ เอาคอยดูนั่นเพื่อนนะ อันนี้คือผลออก อันนี้คือหลักหน่วยเรา หลักหน่วยเราเข้าหลักร้อยด้วยงวดแรก979ตัวเดียวกันหลักร้อยกับหลักหน่วย หลักร้อยเข้าหลักหน่วย หลักหน่วยเข้าหลักร้อย หลักหน่วย อันนี้ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว ตัวนี้ไม่มาร้อยนั่นเพื่อนนะตัวนี้ไม่มาร้อย เลขสองไม่มาร้อย เลขสองนี่ไม่มาร้อย ที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะ อันนี้เดินแค่ปีกว่านั้นเพื่อนนะ คลิปงวดที่ผ่านมานู่นงวดที่ออก00นั่น ผมถ่ายหลัก ดับหลัก12 ปี มาตรงๆนั้นเพื่อนนะออก00นะเพื่อนนะอันนี้เดินแค่ปีเดียวเพื่อนก็อย่าเพิ่งไปนี่ไป สำหรับงวดต่อไปนี่ ลมมันพัดเพื่อน อธิบายไปเรื่อย ถึงไหนแล้ว ถึงไหนก็ดูไป เลข0ไม่มาร้อยเลข5เลข3ไม่มาร้อยนี่คือหลักหน่วยเรา หลักหน่วยเรา เลข3ไม่มาร้อยเลข5เลข3ไม่มาร้อยเลข7ไม่มาร้อย เลข8ไม่มาร้อย นี่คือหลักหน่วยเราอันนี้คือสูตรหลักหน่วย ลมแรง ผมถ่ายข้างนอกนั้นเพื่อนนะมันได้ยกเข้าในห้อง ลมพัดอยู่ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องยกเข้าห้อง ว่าลมจะมา เลข8ตัวสีแดงไม่มาร้อย ตัวสีแดงไม่มาร้อย ตัวสีแดงไม่มาร้อยอันนี้คือหลักหน่วยเราหลักหน่วยเราตัวสีชมพู ตัวสีเขียวนี่ก็เข้าหลักร้อย แล้วแต่บางงวดว่าสูตรนี้มันเข้าหลักร้อยเข้าหลักร้อยดีอยู่นั้นเพื่อนนะ ปีที่ผ่านมาดูเดี๋ยวค่อยไปนับ งวดสุดท้ายนั้นเพื่อนนะงวดที่เราจะนำไปใช้นู่น เท่ากับว่าตัวสีแดงไม่มาร้อย เลขตัวเดียวยังไม่มาร้อยนั้นเพื่อนนะ นี่เลข8นี่ไม่มาร้อยออก041หลักหน่วยเราเข้าอันนี้คือคลิปหลักหน่วย หลักหน่วยเราเข้าหลักหน่วยเราเข้างวดนี้ ออกละเอียดนี่นะครับ หลักหน่วยกับหลักร้อยตัวเดียวกัน หน่วยเข้า หลักสิบก็มา แต่เลข3เนี่ยไม่ไปร้อย เลข3นี่ตัวนี้ยังไม่ไปร้อยเลข3เลข7นี่ยังไม่ไปร้อย เลข2ยังไม่ไปร้อย เลข7เลข7ยังไม่ไปร้อยออก9 6 2เลข7ยังไม่ไปร้อยหลักร้อยอยู่ ในสูตรนี้ก็มีหลักหน่วยด้วยมีหลักสิบด้วย หลักหน่วยเรา เลข7ไม่ไปร้อยเลข9ไม่ไปร้อยออก400ออก004อันนี้คือหลักหน่วยเราก็หลัก10นี่มาหลักร้อยด้วย นี่มาหลักร้อยด้วย แล้วก็เลข0ไม่ไปร้อยเลข9ไม่ไปร้อยเลข0ไม่ไปร้อยเลข0ไม่ไปร้อย เลข7ไม่ไปร้อยออก209ข้างล่างมันในเลข8ไม่ไปร้อยหลักหน่วยเรา ตัวสีชมพูหลักหน่วยเราตัวสีชมพูเข้าทุกงวด งวดที่ออก0700เนี่ยเพื่อนนี่700นี่ มาหลักร้อยด้วยหลักหน่วยมาครบทั้ง3ตัว ครบทั้ง3ตัว มางวดที่ผ่านมา นี่เลข6อย่างเลข6อย่างเงี้ยเพื่อนนี่เลข6ก็ไม่ไปร้อยเลข9เลข7ไม่ไปร้อยเลข7ไม่ไปร้อยเลข3ไม่ไปร้อยเลข0ไม่ไปร้อยเลขไม่ไปร้อย ก็เดินมา20กว่างวดนั้นเพื่อนนะปีกว่านี่ แต่ก็ถ้าเพื่อนชอบ ก็ซื้อไปแต่ซื้อน้อยๆนั้นเพื่อนนะงวดต่อไปไม่รู้ว่า เผื่อเขามา2 ปีเขายังมาเลยนั้นเพื่อนนะ ไปดู2 งวดสุดท้ายเลย ดันไปไม่ได้ งวดที่ผ่านมาออก3ปากกาไม่ติด เอาฉีดยังไง ที่ฉีดข้างนอกติด ตัวไหน หลักหน่วยเราตัวไหน หลักหน่วยตัวนี้ หลักร้อยมาหลักสิบมาด้วยกันครบงวดที่ผ่านมาครบ3ตำบล งวดนี้เพื่อนว่าจะตัวไหนมาแต่เลข3เนี่ย ในสูตรของเรานี่เดินมาปีกว่าเนี่ย ถ้าไปชนหลักร้อยเพื่อนก็เล่นไปนั้นเพื่อนนะแต่ ของเราเนี่ยเลขตัวเดียวยังไม่มาหลักร้อยตำแหน่งนี้ยังไม่มาหลักร้อยนั้นเพื่อนนะ ตำแหน่งนี้ยังไม่เคยมาหลักร้อยเลขตัวเดียวนี่งวดต่อไปก็ ถ้ามันมาก็อย่าว่ากัน อย่างที่ผมบอกนั่นแหละผมทำ งวดก่อนหน้านู้นที่ผมทำว่าหลัก เลข5กับเลข5กับเลข0ไม่มา10มาตรงๆนั้นเพื่อนออก00นะ ยิ่งพูดดังเท่าไหร่ยิ่งมา หลัก ดับหน่วยผมดับมา5 ปีไปล่วงที่หาดใหญ่นั้นเพื่อนนะ มีช่องผมช่องเดียวถ้าสูตรผิดแล้วยังกลับมาพูดอยู่ ช่องอื่นเขาไม่พูดหรอกความผิดของตัวเองนั่นเพื่อนไม่ใช่ความผิดหรอกสูตรก็ต้องพิสูจน์นั่นเพื่อนนะ เมื่อมันผิดแล้วก็ เราก็ยังนี่อยู่ อันนี้คือมาครบ3ตำบล หัวหน้านี่ พอหลักหน่วยผมถ่ายแค่สูตรเดียวเหมือนงวดที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะสูตรเก่า เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข2บวก2บวก2บวก2ตัวสุดท้าย เขามาหลักหน่วยตลอดนั่นเพื่อนนะปีกว่า วันครูมาถึงวันครูก็24งวดแล้ว นี่ก็ถ่ายหลักหน่วยแค่สูตรเดียวพอ จับได้แต้มนั้นเพื่อนนะเลข เราอย่าไปรีดมาก ตัวไหนจะเป็นหลักหน่วยก็ลองดูนั่นเพื่อนนะ ชอบตัวไหน ตัวไหนจะเป็นหลักหน่วย4 5 6 7 8 0ที่จะเป็นหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ ปากกาไม่ค่อยติดเท่าไหร่นั้นเพื่อนนะ เลข4อันนี้เลข5พอมองเห็นอยู่นะ ปากกาพอเราเอาขีดไปลบแล้วทีนี้มาเขียนแล้วมัน ลูกกิ่งมันยังไม่ ลื่นดีนั้นเพื่อนนะ อ่ะ ถ้ากับว่าหลักหน่วยสูตรเก่านั้นเพื่อนนะหลักหน่วยสูตรเก่า หลักหน่วยสูตรเก่าเรา จะได้4 5 6 7 8 0นี่ที่เป็นหลักหน่วย เขาเคยมา2ตัว ตำแหน่งนี้ก็ มาทุกตำแหน่งนั้นเพื่อนนะที่ว่าหลักร้อยนั้นเพื่อนนะ ที่มาหลักร้อยก็มาทุกตำแหน่งงวดนี้จะมีมากี่ตัวจะมาหลักร้อยด้วยไหมมาหลักสิบด้วยไหมเพื่อน งวดที่ผ่านมาเลขตัวเดียวกันเขาก็มาอย่างนี้เขาก็มา อย่างงวดนี้7ไม่มา งวดก่อนนู้นหลักสิบเขาก็มาหลักสิบ เลข0งวดถัดขึ้นไปนู่นหลักสิบไม่มางวดถัดขึ้นไปนู่นเลข4มา8 4 8 4 3มา2 2หลักสิบมา4 4 0 4 4หลักสิบมา อ่ะดูนั้นเพราะนั้น เลขเนี่ยมันไม่มาตัวเดียวนั้นเพราะนะบางทีมันมาทั้งสองตัวมันจะมาหลักสิบหลักหน่วยบ้างไหม กล้องก็ ต้องเอามือจับไว้นั่นเพื่อนนะ ลมพัดขากล้องเหล็กตัวเดียวเชื่อม แล้วก็ขยมอ่ะขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม อันนี้คือหลักหน่วยล่างหลักหน่วยบนเก่าเรานั่นเพื่อนนะหลักหน่วยบนสูตรเก่าเราสูตรเดียว ผม ถ่ายแค่สูตรเดียวนั่นเพื่อนนะ หลักหน่วยบนสูตรเดียวพอ เราจับได้แต้มจับได้อะไรแล้ว งวดที่ผ่านมาแต้มของผมก็เข้า จับ2ตัวบนงวดที่ผ่านมาถ้าจับตามแต้มผมได้แต้มเดียวงวดที่ผ่านมาก็ได้แค่2ตัว งวดนี้ตามเลขเด่นแล้วจับตามแต้มแล้วมันก็เหลืออยู่ชุดเดียว ไม่รู้จะเข้าไม่เข้านั้นเพื่อนนะ แต้ม 2ตัวบนผมจับได้แต้มเดียว งวดที่ผ่านมาได้สองชุดแต้มงวดที่ผ่านมาแต้ม4มันมี2ตัว59ก็4 4 4ไอ้7 7 7ก็แต้ม4มีแค่2ชุดงวดนี้ ก็ลองดูนะเพื่อนนะจะได้กี่ชุด แต่ผมดูหลัก10หลักหน่วยแล้วมันน่าจะได้ชุดเดียวงวดหน้านี้ อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามหวยไทยเขียนมือครับสวัสดีครับ